คลิปวิดีโอสื่อการเรียนรู้สำหรับคุณครู อาจารย์ หรือผู้ดูแล เพื่อให้นักเรียนของท่านได้เสริมสร้างทักษะทางการอ่าน และการคิดคำนวณทางด้านคณิตศาสตร์
เรามานับตุ๊กตาพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 อ่านว่า ตุ๊กตา3ตัว เรามานับผู้ชายไปพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 อ่านว่า ผู้ชาย5คน เรามานับลูกโป่งไปพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 อ่านว่า ลูกโป่ง7ลูก เรามานับแอปเปิลไปพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 อ่านว่า แอปเปิล6ลูก เรามานับรถยนต์ไปพร้อมกันนะคะ 1 2 อ่านว่า รถยนต์2คัน เรามานับดินสอไปพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ่านว่า ดินสอ10แท่ง เรามานับยีราฟไปพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 อ่านว่า ยีราฟ4ตัว เรามานับหนูไปพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 อ่านว่า หนู8ตัว เรามานับสตรอเบอรี่ไปพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อ่านว่า สตรอเบอรี่9ลูก เรามานับผู้หญิงไปพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 อ่านว่า ผู้หญิง6คน เรามานับบ้านไปพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 อ่านว่า บ้านสี่หลัง เรามานับต้นไม้ไปพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ่านว่า ต้นไม้10ต้น
ผู้จัดทำสื่อการเรียนรู้ นางสาวทิชาทิพย์ไม้นอก นางสาวสุชัญญาเขจรกลาง นางสาว Sudarat มาลัย นางสาวจิรนันท์แพงโสม นิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะศึกษาศาสตร์ สาขาจิตวิทยา